ว่าสามสิ่งนะคะที่เราสามารถทำนะคะเปลี่ยนละใจที่แบบเราแตกสลายเนี่ยให้กลายเป็นแบบจิตใจที่ดีขึ้นมาภายในพริบตาเดียวเป็นเรื่องที่น้องๆทำได้ง่ายนะคะนิดเดียวแล้วก็ได้ผลทันทีเลยหนึ่งคือน้องจะต้องรู้ว่าพระเจ้าสัญญาอะไรคือจริงๆพระเจ้าสัญญาเยอะมากคืนนี้พี่นกจะพูดแค่อย่างเดียวนะคะในกรณีเดียวนะอย่างเดียวกรณีเดียวกรณีที่มีคนบางคนน่ะ พูดแล้วทำให้ใจเราสลายหรือทำอะไรบางอย่างทำให้ใจเราสลายแล้วจำให้ได้ว่าพระเจ้าสัญญาว่าปัญหาของน้องจะมีทางออกและน้องจะทนได้ อันนี้ต้องจำให้ได้ก่อนอืม เวลาเจอปัญหา เวลาเจอแบบไปไม่ไหวไปต่อไม่ได้หัวใจสลายนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นจำไว้ฉันจะต้องมีทางออกพระเจ้าจะช่วยให้ฉันมีทางออกพระเจ้าจะช่วยฉันให้ทนได้อันนี้ต้องเป็นการตื่นรู้สิ่งที่สองก็คือมามา ระบาย บอก เล่าทุกความรู้สึกเหมือนที่น้องอยากเล่าให้พี่นกฟังแต่ พี่นกอยู่ไหนฮึ ทักพี่นกมานะตั้งแต่หกโมงเช้า เที่ยงละ ยังไม่อ่านเลย หกโมงละยังไม่อ่านไลน์หนูเลย ไม่ต้องรอพี่นก ไม่ต้องรอมาไม่ต้องคอยไม่ต้องหาเพราะอะไรเพราะว่าพี่นกเป็นมนุษย์พี่นกมีความจำกัดพี่นกไม่สามารถฟังคำพูดของทุกๆคนในเวลาเดียวกันได้ถูกไหมคะแยกหูแยกประสาทไม่ได้แต่พระเจ้าสามารถที่จะฟังน้องได้ยินน้องและจะช่วยน้องได้เพราะฉะนั้น เมื่อน้องตื่นรู้แล้วว่าพระเจ้าจะให้น้องเนี่ยออกจากปัญหานี้ได้และจะให้น้องผ่านได้มีกำลังทนได้อันที่สองปุ๊บน้องระบายเลยพระเจ้า หนูทนไม่ไหวเลยที่หนูเห็นภาพนี้ ใจหนูแตกสลายหรือบอกไปเลยพระเจ้าคะหนูใจแตกสลายเลยเขาพูดแบบนี้กับหนูได้ยังไงเขาพูดอย่างนี้ได้ยังไงไปเลยค่ะพูดกับพระเจ้าน้องจะพูดในใจจะพูดออกเสียงจะพูดด้วยร้องไห้ด้วยหรือจะพูดไม่ออกร้องไห้อย่างเดียวแล้วก็พูดในใจได้หมดเลย หมดพระเจ้าเข้าใจ ที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ที่เราไม่ไหวพูดนะคะพูดให้หมดเหมือนที่อยากจะคุยกับพี่นกสุดท้ายน่ะน้องต้องขอขออะไร ขอ ให้ความทุกข์ใจใจที่แตกสลายเนี่ยพระเจ้า ช่วยเยียวยาให้หนูด้วย พระเจ้าช่วยเข้ามาทำให้ใจหนูที่ทุกข์อยู่เนี่ยมันหลุดออกไปได้ด้วยพระเจ้าหนูออกไปอย่างนี้ไม่ได้หนูทำงานแบบนี้ไม่ได้หนูไม่มีแรงไปทำงานหนูไม่มีแรงทำอะไรแล้วหนูไม่มีแรงแล้วพระเจ้าให้แรงหนูด้วยให้กำลังหนูด้วยพระเจ้าช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยแล้วถ้าใครเคยพูดภาษาแปลกๆนะคะนางก็พูดภาษาแปลกๆไปเลยนะจุดนี้คือควรมากเป็นคุณค่าที่คุณคู่ควรที่คุณจะพูดภาษาแปลกๆนะจุดนี้เพราะคุณไปต่อไม่ไหวคุณไม่จะพูดอะไรแล้วคุณไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคำไหนก็ไม่ได้แล้วกุชดาบัสกดาบากาดาบาลาบาไปเลยโอเคไหมทุกคนจนกว่าเราจะรู้สึกโล่งและณเวลานั้นแหละน้อง วืบเดียวเหมือนน้องถอดเสื้อ นะคะเสื้อที่เมื่อกี้ ไปแบบโดนโคลนโดนนู่นนี่นั่นสาดมาน่ะนะมันวึบเดียวออกไปเลยนะคะกลายเป็นเสื้อที่ใสสะอาดบริสุทธิ์นะคะเป็นเสื้อแห่งความสุขเป็นเสื้อแห่งความสงบที่พระเจ้าได้มอบให้กับเราเป็นการอัศจรรย์ทุกอย่างที่ทำให้ใจเราแตกสลายมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ โอเคไหมคะถ้าเราเชื่อถ้าเราหนักแน่นถ้าเราอธิษฐานถ้าเรามั่นคงในความรักที่เรามีต่อเขาเราบริสุทธิ์ใจกับเขาเราบริสุทธิ์ใจกับพระเจ้าเราแน่ใจว่าพระเจ้าอยู่ข้างเราอยู่ฝ่ายเราพระเจ้าเชียร์เราพระเจ้าต้องช่วยเราพระเจ้าต้องจัดการให้เราพระเจ้าจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราต้องการเพราะว่าเราเป็นลูกพระเจ้าแล้วเพราะเราไม่มีเวรกรรมแล้วเราเชื่อในพระเจ้าแล้วถ้าน้องคิดแบบเนี้ย น้องจะไม่ใช่แค่ผ่านได้นะ แต่น้องจะผ่านแม่งทุกอย่างเลย ตลอดชีวิตของน้องจะไม่มีใครมาทำให้ครอบครัวน้องสั่นสะเทือนได้เลยเพราะน้องรู้ความจริงและน้องรู้ว่าชีวิตของน้องกับพระเจ้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนพระเจ้าเขาอยู่ข้างเราอยู่ฝ่ายเราพระเจ้าเชียร์เราแล้วเราเป็นฝ่ายถูกต้องเราเป็นฝ่ายที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสร้างครอบครัวมาให้มีความสุขเข้าใจใช่ไหมคะ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะคืนชีวิตพระเจ้าจะให้ชีวิตเรามีความบริบูรณ์ครบถ้วนทุกอย่างอันนี้น้องคะน้องต้องรู้สาม step อันดับแรกเลยน้องต้องรู้ว่าปัญหาเนี้ยน้องมีทางออกปัญหาเนี้ยน้องทนได้พระเจ้าสัญญาว่าจะมีทางออกพระเจ้าสัญญาว่าน้องจะทนได้เสร็จแล้วน้องก็ระบายทุกอย่างกับพระเจ้าจบด้วยการที่เราขอให้ท่านน่ะมาเยียวยารักษาใจเดี๋ยวนี้เวลานี้เลยพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสร้างครอบครัวแล้วพระเจ้าอยากให้เรามีความสุขพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราไม่ทิ้งเราพระเจ้าจะเปลี่ยนน้ำตาของเราเนี่ยให้เป็นเสียงหัวเราะ อันนี้คือพระเจ้าของพี่นก